ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Pawng za channel มื้อนี้พี่น้อง ข่อยมีแนวมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหมู่นะคะ อันก่อนอื่นสิบอกก่อน มื้อนี้มันเป็นวันที่ 16 มิถุนา แต่ว่าหมู่ข่อยนั้นมันเกิดตั้งแต่มื้อวานแล้ว วันที่ 15 มิถุนา แต่ว่าพวกข่อยนั้นกะพากันเสย เพราะว่านางจะเป็นคนแบบว่า แบบลุ้นมักให้เซอร์ไพรส์อีหยังจั่งซี้ แบบนางสิตื่นเต้นกับวันเกิดนางแฮง แล้วก็แบบว่าสิลุ้น แล้วก็ถ้าแบบบ่ได้หยังเซอร์ไพรส์นี่นางก็สิแบบว่าก็น้อยใจแต่ปากบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ข่อยก็สิโตนลาวอยู่เด้ ข่อยอยากหัวนางน่ะแบบเหมือนกับแบบทวงเค้กกับผู้นั้นผู้นี้ แต่พวกข่อยก็พยายามที่สิว่าเสย แต่ว่านางจัดวันเกิดบ่ มื้อวันเกิดมื้อคืนนี่ก็จัดนะคะพี่น้อง แต่ว่าพวกข่อยก็พากันไปกินแบบว่าหน้าตาเสย บ่มีหยังให้นะ <laughs> บัดนี้ แล้วมื้อนี้น่ะ พวกข่อยน่ะออกมาข้างนอก ข่อยมีมาแบบว่ามาตัดงานอยู่ข้างนอก ก็เลยถามนาง นางก็เลยบอกว่า บรรยากาศอยู่ห้องมันฮ้อน นางก็เลยว่า ให้ออกมานำแน่ ก็เลยว่าโอเค ถ้ามากะมานำกัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างเสยนะคะ แล้วก็หมู่อีกคนนะคะ อันนี้ก็คือหมู่พวง ก็คือมา หมู่พวงก็ตั๋วว่าสิไปธุระ แล้วแบบว่าบ่ว่าง แล้วทุกคนก็คือบ่ให้ความสำคัญกับงานวันเกิดนางเลย เว้าแล้วข่อยตื่นเต้นพี่น้อง มื้อนี้นะคะพี่น้องคะ เลยสิเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์นาง โดยที่แบบว่านางเบิดหวังแล้วล่ะ เบิ่งจากหน้าตาก็ตาสิโตนอยู่เด้ นี่แถมมีเค้กนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเบิ่งว่านางสิมีปฏิกิริยาจั่งใดนะคะพี่น้อง บ่แน่ นางอาจสิฮ้องให้พวกเจ้าเบิ่ง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กำลังจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน หมู่ก็อยู่ข้างๆ หมู่ข่อยมันอยู่ข้างเทิงพี่น้อง ข่อยเลยสะใจ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Surprise. เย้ ให้อยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะ ให้อยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะ ร่ำรวยเงินทอง ครับพี่น้องคะ จากที่ตอนกลางเว็นเนาะพี่น้อง ที่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดหมู่นะคะ แล้วบาดนี้ตกแลงมาสิมาถามความรู้สึกเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใด แบบลุ้นใจจดใจจ่อบ่ที่สิถ่าเอาเค้กวันเกิด แต่กลับพลิกนะคะพี่น้อง คือเค้กก็บ่ได้ หมู่บ่ให้เค้ก และได้รูปอิหยังจั่งใด แบบน้อยใจบ่ ไปนอนไห้บ่ อิหยังซี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพวงก็สิพาพี่น้องมาสัมภาษณ์เจ้าของวันเกิดนะคะ เดี๋ยวไปให้เบิ่งเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ อันนี้กะสิมาแนะนำตัวนะคะ ชื่อแคนน้อยนะคะ กะสิเว้าความในใจเนาะค่ะเนาะ แบบมื้อนี้กะแบบว่ารู้สึกว่าตกใจแฮงนะคะ ที่แบบว่าหมู่มาแบบเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้คิดหยัง
เออ เจ้าของบ่ได้คิด แล้วมื้อวันเกิดอีหลี มื้อวันที่ 15 นั่น แบบคิดว่า แบบหมู่ก็มีเซอร์ไพรส์คู่เทื่อนั่นล่ะ แต่ว่าคิดว่าในใจเจ้าของนั่น ในปีนี้หมู่เขาสิเซอร์ไพรส์แนวใด เอา คิดว่าอ่านเกม
คิดว่าหมู่สิมาเซอร์ไพรส์นี่กะแบบ
รูปแบบใด แบบว่า
รูปแบบที่แบบว่าน่าตื่นเต้น
น่าตื่น
แต่ว่าหนูนี่บ่ได้คิดหยัง บ่ได้คิดหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บอกไปซื่อๆ ว่าอยากได้เค้กเอลซ่า
อยากได้เค้ก เพิ่นอยากได้เค้กเอลซ่านะคะพี่น้อง เออ อยากได้เค้กเอลซ่า ลาตอนที่เพิ่นจัดงานวันเกิดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงปกติเด้ ละบาดนี้พอหมู่แบบแฮ่งเดิกมาจั่งซี้ คิดบ่ว่าเขาต้องเซอร์ไพรส์ในมื้อนั้น ในคืนนั้นเลย คิดบ่
แต่ถามว่าคิดบ่
เออ
กะบ่ได้คิดว่าเซอร์ไพรส์อีหยังเด้ แต่แบบว่าก็ยังอยากได้เค้กเอลซ่าอยู่ <laughs> แบบว่าบ่ต้องมีของขวัญวันเกิดอีหยังนั่นนะ แต่แบบว่าก็อยากได้เค้กเอลซ่า เพราะว่าเจ้าของก็มักเอลซ่านั่นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเค้กเอลซ่านี่มันน่ารักจั่งซี้นะ ก็อยากได้แบบ
เป็นความมักส่วนโต
แม่น เป็นความมักส่วนโต เค้กเอลซ่า
แล้วคิดว่าเค้กนั้นหมู่สิเอาเซอร์ไพรส์ คิดว่าหมู่สิเอาเซอร์ไพรส์วันที่ 15 บ่ ตามความรู้สึก
ตามความรู้สึกในไอ้ที่ว่า
ฮู้แล้วล่ะ จั่งใดว่าสิเซอร์ไพรส์ แต่ว่าเขาสิให้ คิดว่าเขาสิให้มื้อวันเกิดบ่ เอา
คิดว่าเขาจะให้มื้อวันเกิดบ่
เออ มื้อวานนี่
ก็ถามว่าให้อันนี้บ่
มีความหวังบ่ เออ ในมื้อวันเกิด
แต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังเลยค่ะ บ่ได้คิดหยังว่าสิให้มื้อนี้หรือให้มื้อฮือให้มื้อตึง ได้เบิดนะคะ สิได้เบิดทุกเมื่อ เป่าได้ทุกเมื่อ
เออ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาหมู่บ่ให้เค้กเลยจั่งซี้ คือแบบว่าผิดคาดไปกว่านั้นก็คือแบบว่า เออ ถ้ามื้อวันเกิดแล้วเขาก็บ่ให้ เออ พอวันที่ 16 มา ก็คือมื้อนี้ ก็รอแล้ว คิดว่ารอบ่ เอา มื้อวันที่ 15 บ่ได้ วันที่ 16 นั่นรอบ่
วันที่ 16 นี่รอบ่ รอ
เออ หวังอยู่แม่นบ่
ก็แบบว่าก็จะมีนั่นล่ะเนาะ ก็แบบว่าก็สุดท้ายแล้วเนาะ หมู่ก็ต้องซื้อให้อยู่แล้วล่ะ
แล้วถ้าพีคไปกว่านั้น วันที่ 16 ยังบ่เห็นเค้ก
บ่เห็นเค้กกะ
เออ
เขาก็สิมาเซอร์ไพรส์อีดอก <laughs> คิดแบบนั้น เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้อีหยังนั่นนะ เพียงแค่ว่า เออ มาตุ้มมาโฮมกันแค่นี้
เออ
เออ จั่งซี้นะ เพราะว่าไอ้ ตั้งแต่อันบ่ได้มาอยู่นี่นี่ บ่ได้มาเรียนนี่เนาะ แต่ว่าอยู่เฮือนจั่งซี้ ก็บ่ได้จัดงานวันเกิด ก็บ่ได้จัดงานวันเกิด ก็มีแต่ไอ้กินหมูกระทะแค่นี้ บ่มีเค้ก บ่มีหยังเลย แต่ว่านี่มาอยู่นี่ หมู่ก็ซื้อเค้กให้ทุกปี แล้วก็ <laughs> เออ ส่วนมากก็สิประมาณนี้ล่ะ แบบว่าบ่คือว่าสิเซอร์ไพรส์เนาะ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็มาแบบบ่ฮู้ตัว เจ้าของก็อึ้งคือกัน ตกใจแฮงนั่นนะ
ตกใจแฮง ไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง
ถึงสิบ่เป็นเค้กเอลซ่าก็เขียนชื่อเอลซ่าก็โอเคอยู่
เออ อ้าว ก็มีส่ำนี้แม่นบ่ความในใจ
แม่น มีส่ำนี้จ้า
ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่พวงได้ถามความในใจของเพิ่นให้พี่น้องฟังไปแล้วนะคะ กะไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กะความสรุปมันเพิ่นตื่นเต้นแฮงบ่ หรือเพิ่นบ่ได้คิดหยัง เพิ่นซื่อๆ อีหลีบ่ กะไปเบิ่งอยู่ในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคำตอบนะคะ มีคำตอบให้เบิด สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง หลังจากให้เค้กแล้ว กินเค้กเบิดเรียบร้อยพี่น้อง กะขอให้เทียนน้อยเนาะพี่น้อง มีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ จบ สิได้จากกันอีหลีพี่น้องปีนี้นะคะ กะถือว่าหมู่กะเป็นการ แสดงถึงการเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ ในระยะเวลา 4 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังให้นะคะ กะมีแต่ความจริงใจนะคะพี่น้องคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะพี่น้อง กะมีความในใจและกะสิ่งเซอร์ไพรส์ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้อง ก่อนสิจากลากันไปแล้วมื้อนี้นะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม กด Subscribe ให้พวกช่อง Pawng za channel พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงเฮ็ดคลิป หรือพี่น้องคะ อยากให้ข่อยไปแกล้งหมู่ผู้ใด เจ้าคอมเมนต์มา ข่อยสิไปเฮ็ดให้เบิ่ง EP ต่อไปพี่น้องคะ อยากให้ข่อยไปเซอร์ไพรส์อีหยังหมู่ในแก๊ง หรืออยากเห็นหมู่อีกนะคะพี่น้องคะ บอกข่อยมาพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพาไปจัดนะคะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะ พวงกับเทียนน้อยไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย